วันนี้ในที่สุดก็ได้ทำ Mobile Armor จากเลือดเหล็กเด็กกำพร้ากันแล้วนะครับ ผมอยากจะทำมากๆ เพราะว่ามันทั้งเท่และก็โหดสุดๆ แต่ในสัปดาห์ที่แล้ว ผมก็ขอคั่นด้วยตัวอื่นไปก่อน เดี๋ยวมันจะมีคอนเทนต์ภาคเดียวกันติดกันมากเกินไปนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ก็ถึงเวลาของหนึ่งใน Mobile Armor ที่เกือบจะทำลายล้างมนุษยชาติ ร่างจำแลงของเทพเจ้า ผู้นำมาซึ่งภัยพิบัติใน Hashmal Mobile Armor ในภาคของ Iron Blood Orphans นั้น คือประเภทหุ่นที่สุดทรงพลังและมีจำนวนมหาศาล ซึ่งเคยเกือบที่จะทำลายล้างมนุษยชาติมาแล้ว ในช่วงสงครามมหาวิบัติเมื่อกว่า 300 ปีก่อน โดยมันได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า 1 ใน 4 ก่อนที่จะสามารถหยุดยั้งพวกมันลงไปได้ และจบสงครามในครั้งนั้นมาได้ครับ โดย Mobile Armor นั้นถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นเครื่องจักรติดอาวุธ ที่มีการติดตั้ง AI เพื่อพัฒนาตัวเองเอาไว้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนริเริ่มที่จะสร้างมันขึ้นมานะครับ แต่มันก็ถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ก่อนช่วงสงครามจะเกิดขึ้น เป็นหุ่นที่ติดตั้ง A-Hub Reactor เตาพลังงานรูปแบบใหม่ในช่วงนั้น ที่สามารถสร้างพลังงานได้แทบจะไม่จำกัด มาพร้อมกับเทคโนโลยีเกราะรุ่นใหม่ล่าสุดเช่นกัน อย่างเกราะนาโนลามิเนต จึงทำให้มันมีความแข็งแกร่ง ทนทาน และแทบจะไม่สามารถจัดการมันได้เลย เปรียบได้ดังกับร่างจำแลงของเทพเจ้าที่จุติลงมายังโลก เพื่อทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายเอาไว้ล้างบางมนุษยชาติให้สูญสิ้นไปครับ แต่ด้วยความร่วมมือของมวลมนุษย์ที่นำโดยแอคนิก้าไครุได้รวบรวมผู้คนมาก่อตั้งเป็นกลุ่มการาฮอนขึ้นมาเพื่อปกป้องและปลดปล่อยมนุษยชาติออกจาก Mobile Armor พวกเขาได้คิดค้นอาวุธที่สามารถจะตอบโต้การโจมตีของพวกมันทำให้ Mobile Suit อย่างกันดั้มเฟรมและระบบอารยชิกิถือกำเนิดขึ้น พร้อมกับที่พวกเขาได้ใช้ขุมกำลังใหม่ทั้ง 72 เครื่องนี้เข้าทำลาย Mobile Armor และยุติสงครามลงไปได้ทำให้มนุษยชาติกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง และทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างปกติมากว่า 300 ปี โดยที่ทุกคนก็เชื่อกันว่า Mobile Armor ถูกกำจัดลงไปหมดแล้ว หากแต่ว่าในปัจจุบันณดาวอังคารมีการขุดค้นพบ Mobile Suit และเศษซากต่างๆ จากสงครามอีกมากมาย กับนอกจากนี้สิ่งที่ไม่น่าจะยังคงหลงเหลืออยู่ก็ได้ปรากฏขึ้น Mobile Armor ครึ่งสุดท้ายที่หลับไหลเป็นเวลายาวนาน Hashmal ก็ได้ฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้ง Hashmal คือ Mobile Armor ไร้คนขับประเภทใช้ภาคพื้นดินที่มีขนาดใหญ่โตกว่า Mobile Suit แต่มีความคล่องตัวที่มากกว่า รูปร่างโดยรวมจะดูคล้ายกับสัตว์ประเภทนกนักล่า ที่มีระยางด้านข้างทั้งสองฝั่งเหมือนกับปีกนก ซึ่งมันก็จะเก็บแขนที่มีกรงเล็บขนาดใหญ่ของมันเอาไว้ด้วย นอกจากนี้มันยังมาพร้อมกับอาวุธสุดร้ายกาจที่ติดตั้งบนตัวของมัน ทั้งลำแสงอนุภาคที่ทรงพลัง และหางใบมีดขนาดใหญ่ ซึ่งมันก็ถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับ sub-unit ขนาดเล็กที่เรียกว่าพลูมาที่ตัว Hashmal สามารถผลิตมันขึ้นมาใหม่ได้ด้วยตัวเอง จากกระบวนการต่างๆ ที่มีอยู่ในฐานข้อมูลของตัวมัน โดยใช้วัตถุดิบที่มันสามารถหาได้จากแหล่งบริเวณรอบๆข้าง เช่นสิ่งก่อสร้างหรือแหล่งพลังงานของมนุษย์บริเวณใกล้เคียง อีกถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ sub-unit แต่ประสิทธิภาพของมันก็เหนือล้ำพอๆกับ mobile suit อีกทั้งที่พวกมันเดินหน้าโจมตีไปพร้อมกันเป็นฝูงใหญ่ทำให้มันสามารถทำลายสิ่งก่อสร้าง รวมไปถึงสังหารมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย และขัดขวางผู้ที่เข้ามาโจมตีให้เข้าถึง Hashmal ได้ยากมากยิ่งขึ้น ที่ต้องฝ่าลูกน้องกว่าจะเข้าไปโจมตีตัวหลักได้ และที่ตัว Hashmal ยังมีทั้งเกราะ nano laminate กำลังขับ และความเร็วที่เพียงแค่ mobile suit ธรรมดา ก็ไม่สามารถต่อกรกับมันได้เลยครับ และเมื่อ 300 ปีก่อน Mobile Armor ไม่ได้มีแค่ Hashmal ประเภทเดียวหรือว่าตัวเดียว จึงตอบคำถามที่ว่าทำไมมนุษยชาติถึงโดนโจมตีไปขนาดนั้นนะครับ ต่อไปมาดูที่ด้านอาวุธกันบ้างนะครับ โดยหลักๆก็จะมีเพียง 3 ประเภทเท่านั้น แต่ความทรงพลังของมันจะมาจากความทนทาน และพลานุภาพการทำลายล้างของอาวุธที่ทำให้มันแข็งแกร่งอย่างมากครับ มาเริ่มกันเลยจาก Beam Weapon เป็นปืนใหญ่ลำแสงที่ติดตั้งมาให้ที่ส่วนหัวของ Hashmal เป็นอาวุธสำหรับการยิงลำแสงพลังทำลายล้างสูง ที่มีวิสัยการยิงที่ไกลมากๆ ถึงแม้จะไม่ค่อยส่งผลกระทบกับ mobile suit หรือหุ่นต่างๆ ที่มีเกราะ nano laminate แต่ถ้าหากพลังโจมตีขนาดนี้ถูกยิงใส่เมืองหรือแหล่งการเกษตร มันอาจจะส่งผลกระทบอันร้ายแรงต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ได้ครับ จากความเสียหายเป็นวงกว้างที่มันได้สร้างขึ้นมาครับ Kinetic Energy Shot Launcher นอกจากตัวมันจะมีกรงเล็บขนาดใหญ่ที่แหลมคมมากๆ ในการฉีกกระชาก mobile suit หรือสิ่งก่อสร้างได้แล้ว ภายในกรงเล็บทั้งสองข้าง ก็ยังมีการติดตั้งอาวุธรูปแบบ projectile ที่มีกระสุนเป็นหอกเหล็กขนาดใหญ่ ที่ยิงออกไปด้วย output ที่สูงมากทำให้มันสามารถเจาะทะลุเกราะของศัตรูได้อย่างสบายๆ เรียกได้ว่ามันคือ Dainsleif ที่บ้านสำหรับ Mobile Armor นั่นแหละครับ Super Hard Wire Blade ใบมีดความคงทนสูงที่สร้างมาจากโลหะผสมชนิดพิเศษ ติดตั้งมาพร้อมกับเคเบิลที่บริเวณด้านหลังหัวของ unit ซึ่งมันเป็นอาวุธที่หายากมากๆนะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีในปัจจุบันไม่สามารถสร้างของที่มีความคงทนและยืดหยุ่นขนาดนี้ได้อีกแล้ว นับตั้งแต่หลังสงครามเป็นต้นมา โดยเคเบิลของตัวอาวุธนี้ ถ้าหากอยู่ในอุณหภูมิปกติ โลหะชนิดนี้จะทำให้เคเบิลมีความที่หนืดและทนทานอย่างมาก แต่ก็สามารถใช้กระแสไฟฟ้าปริมาณเล็กน้อย ในการทำให้มันสามารถโค้งงอและยืดหยุ่น ที่ช่วยให้ตัวใบมีดที่ส่วนปลาย สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างง่ายดายในทุกทิศทาง สามารถทำการโจมตีได้อย่างรวดเร็ว หรือโจมตีจากจุดบอดได้ง่ายยิ่งขึ้น และมีความทรงพลังครับ ทีนี้เรามาดูที่ระบบของ Mobile Armor เครื่องนี้กัน ซึ่งมันก็จะมีน้อยเหมือนกันเพียงแค่ 2 ระบบ แต่มันจะเน้นไปที่การเพิ่มปริมาณ จึงทำให้ระบบเพียงแค่นี้ สามารถต่อสู้กับกองทัพ mobile suit จำนวนมากได้ครับ เริ่มกันที่ Energy Supply System เป็นระบบในการจ่ายพลังงานให้กับ sub-unit ของตัวมันเอง ผ่านคลื่นไมโครเวฟ ซึ่งมันจะถูกติดตั้งไว้ที่ส่วนที่เหมือนกับไหล่หรือว่าปีกภายใต้ชิ้นส่วนสีแดง ที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่อสู้โดยตรง แต่มันก็เป็นประโยชน์มากสำหรับกองทัพของมันเอง และมันยังทำให้หุ่นไร้คนขับเครื่องนี้ดูทรงพลังมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ พลูมาเป็น unit ไร้คนขับขนาดเล็ก ที่ผลิตออกมาจากตัว Hashmal เอง มีอาวุธเป็นใบมีดที่แขนทั้งสองข้าง กับหางก็จะเป็นลักษณะคล้ายสว่านขนาดเล็ก อีกทั้งยังมีการติดตั้งปืนกระสุนโลหะไว้ที่ส่วนกลางด้านหน้าของตัว unit ซึ่งพวกมันก็จะทำงานตามที่ Hashmal สั่งการ ทั้งเป็นหน่วยจู่โจมจำนวนมาก และยังสามารถสนับสนุนป้องกันตัว Hashmal และซ่อมแซมให้ได้อีก อีกทั้งยังส่งไปรวบรวมทรัพยากรมาเพื่อสำรองให้กับตัว Hashmal ไว้สามารถผลิตพูม่าออกมาใหม่ได้ และกองทัพพลูมาก็จะได้รับพลังงานจากตัวปล่อยพลังงานชิ้นก่อนหน้าที่ผมได้กล่าวไปนะครับ เกร็ดเล็กน้อยของตัว Hashmal นะครับ ชื่อของ Hashmal มาจากฮัชมาริมที่มีความหมายเป็นผู้เรืองประกาย หรือว่าผู้ผ่องอำพันที่ซึ่งเป็นหนึ่งในทูตสวรรค์ทั้ง 10 ของศาสนายิวทำให้มีทฤษฎีที่ว่า Mobile Armor เมื่อ 300 ปีก่อน อาจจะมีมากถึง 10 ประเภทหลักๆ หรือไม่ก็มีเพียงแค่ตัวหลัก 10 ตัว และแต่ละตัวจะมี unit ย่อยจำนวนมากเหมือนกับ Hashmal นะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นทฤษฎีที่ว่าผู้สร้างกันดั้มเฟรมอาจจะเคยสร้าง Mobile Armor มาก่อน ที่เขาอาจจะตั้งใจ หรือว่ามันคลุ้มคลั่งจนเริ่มทำลายมนุษย์นะครับ เนื่องจาก Hashmal จะมีสัญลักษณ์ที่บริเวณใต้เกราะภายในที่เหมือนกับบนกันดั้มอย่างบาบาทอสที่จะมีสัญลักษณ์เหมือนกันมันที่ส่วนเข่าหรือว่าลำตัว ตั้งแต่ตอนขุดพบครั้งแรก กับสัญลักษณ์บนตัวบาเอลที่ถูกเก็บไว้ตั้งแต่ช่วงจบสงคราม และตามอาวุธและเกราะนิดหน่อยบนเอวส่วนหน้าของมาโคเชียสครับ ในหนังสือ Mechanical Work ของภาคนี้ จะมีการระบุว่าอาวุธลำแสงของ Hashmal จะมีชื่อว่า Laser Cannon Hashmal นั้นมีแนวคิดและการออกแบบที่คล้ายคลึงกับซิสใน Mobile Suit Gundam Age อยู่หลายส่วนนะครับ ทั้งเป็น Mobile Armor ที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติจากยุคสงครามอันเลวร้าย อีกทั้งยังมีขนาดที่ใหญ่โต และยังมีอาวุธลำแสงที่ทรงพลังกันทั้งคู่ กับมีรูปแบบโครงสร้างที่คล้ายกับปีกเหมือนกันอีก Post Disaster ที่ 325 ระหว่างที่ Tekkadan กำลังทำเหมืองขุดแร่ Half Metal อยู่ที่ดาวอังคาร พวกเขาก็พบเข้ากับซากเครื่องจักรปริศนาที่ดูไม่เหมือนกับ Mobile Suit จึงได้ทำการติดต่อเมกเกลิสฟาริสจากกาลาฮอนมาเพื่อทำการตรวจสอบ ซึ่งเขาก็ได้กล่าวว่ามันคือซาก Mobile Armor จากยุคสงครามมหาวิบัติ ที่เกือบจะทำลายล้างมนุษยชาติไป และทำการเดินทางไปตรวจสอบด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ให้ทุกคนนำ mobile suit เข้าไปใกล้มัน เพื่อป้องกันเหตุที่จะทำให้ Mobile Armor เครื่องนี้ทำงานขึ้นมาอีกครั้งครับ แต่ว่าระหว่างการตรวจสอบอีโอ๊กหน้าโง่กุจันก็ได้บังคับ mobile suit เข้ามาในพื้นที่ดังกล่าว พร้อมกับกล่าวหาว่าแมกกิลิสกำลังจะวางแผนที่จะทำลาย Mobile Armor เพื่อหมายตาอำนาจสูงสุดของการาฮอน ในขณะนั้นจึงทำให้ Mobile Armor ที่ตรวจพบสัญญาณ A-Hub Reactor ของ mobile suit สิ่งที่เคยเป็นศัตรูกับมันเมื่อครั้งอดีต จึงทำให้มันเกิดการทำงานขึ้นอีกครั้ง Hashmal ตื่นขึ้นจากการหลับใหล พร้อมกับปล่อยลำแสงอนุภาคทำลายล้างสูงขึ้นไปยังท้องฟ้า ราวกับสัตว์ร้ายที่คำรามกู่ก้อง และมันได้มุ่งหน้าเข้าไปโจมตี mobile suit ของกลุ่มอีโอ๊กสังหารลูกน้องไปหมดสิ้น และเกือบที่จะจัดการไอ้สมองเหลวนี้ไป แต่มันก็สามารถหนีออกมาได้ก่อนครับ หลังจากนั้น Hashmal ได้สั่งการให้พลูมา sub-unit ขนาดเล็กที่หลงเหลืออยู่บริเวณนั้น ไปรวบรวมทรัพยากรและเชื้อเพลิงจากสถานที่ต่างๆ โดยรอบมาทำให้พื้นที่ต่างๆ ในบริเวณนั้น ถูกทำลายไปเป็นบริเวณกว้าง พร้อมๆกับที่ Hashmal ได้สร้างกองทัพของมันขึ้นมา และกำลังจะเริ่มเดินหน้าเพื่อทำลายล้างมนุษยชาติอีกครั้ง โดยเป้าหมายแรก พวกมันเลือกที่จะเข้าทำลายเมืองคูริเซ่ Tekkadan จึงพยายามที่จะซุ่มโจมตี และล่อ Hashmal พร้อมกับฝูงของมันไปยังหุบเขา เพื่อให้ออกจากทิศทางที่จะมุ่งหน้าไปยังเขตเมือง แต่เคราะห์ซ้ำอีโอกซัตเซเว่นสตาร์ปัญญาด้อยได้เข้ามาเพื่อหวังจะแก้แค้นให้กับลูกน้อง ที่ตัวเองพาไปตายเอง จึงทำการยิงใส่ Hashmal จนมันมุ่งความสนใจไปยังศูนย์การเกษตร และกำลังจะโจมตีด้วยอาวุธลำแสงกำลังสูง แต่ไรท์ได้บังคับชีเดนเข้าไปรับการโจมตีเอาไว้ ซึ่งแม้ว่าเกราะนาโนลามิเนตจะทำให้ตัวหุ่นไม่ได้รับความเสียหาย แต่ว่าแปลงการเกษตรขนาดใหญ่ได้รับความเสียหายจากพลังงานที่เบี่ยงเบนไปโดนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ก่อนที่ฝูงพลูมาจะเข้าโจมตีไรท์แต่ Mikazuki Augus ได้บังคับบาบาทอสลูปัสเข้ามาช่วยเหลือเขาได้ทันเวลาก่อนจะล่าถอยกันไป Hashmal จะยังคงเดินหน้าเพื่อที่จะทำลายล้างมนุษย์ต่อ Tekkadan กับการาฮอนที่เหลือจึงต้องพยายามที่จะหยุดยั้งมันไว้ ถึงแม้ว่าในรอบนี้จะมีคนสมองน้อยเข้ามาแสดงความโง่ของตนเพิ่มอีก แต่มันก็ถูกเรกิเลสลากตัวออกไปก่อนทำให้พวกเขาที่เหลือจึงได้ใช้แผนที่จะแยก Hashmal และกองทัพพลูมาออกจากกัน โดยให้กันดั้มฟาวรอสยิงเรียวกันที่มีพลังทำลายล้างสูง ปิดเส้นทาง พร้อมกับให้ทุกคนที่เหลือเข้าไปจัดการ Hashmal แต่แม้ว่าจะมี mobile suit จำนวนมากแค่ไหน หรือมาจากฝ่ายใดก็ตาม ก็ไม่สามารถต้านทานพลังอันมหาศาล และอาวุธสุดร้ายกาจของมันไว้ได้เลย จนกระทั่งมิคาสกิได้ฝืนปลด limiter ความปลอดภัยของบาบาทอส และมุ่งหน้าเข้าประจันหน้ากับ Hashmal หุ่นทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทั้งความรวดเร็วและความรุนแรงราวกับสัตว์ป่า Hashmal ได้โจมตีด้วย Wire Blade อย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะถูกมิคาปากระบองดาบอัดหน้าเขาอย่างจัง แต่ Hashmal ก็สามารถสวนการโจมตีใส่ที่แขนข้างขวาของตัวบาบาทอส จนมิคาต้องฝืนต่อสู้ด้วยแขนของหุ่นเพียงข้างเดียว ก่อนจะกระโดดไปหยิบดาบวาคิจาบัสเตอร์มาเพื่อเผชิญหน้ากับ Hashmal ที่กำลังเตรียมจะยิงปืนใหญ่ลำแสงเป็นครั้งสุดท้าย กูปัสสามารถแทงทะลุส่วนลำตัวไปพร้อมๆกับ Wire Blade ของ Hashmal ที่แทงทะลุใส่บาบาทอส ก่อนที่การต่อสู้ครั้งนี้จะจบลงด้วยการที่มิคาสามารถเอาชนะ Mobile Armor สุดทรงพลังเครื่องนี้ลงไปได้ เป็นจุดจบที่แท้จริงของ Mobile Armor เครื่องสุดท้าย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Hashmal หนึ่งในเหล่า Mobile Armor ที่เกือบจะทำลายล้างมนุษยชาติลงไปได้ เป็นตัวที่ออกมาไม่กี่ตอน แต่ว่า Impact มากๆ ทั้งความเป็นมาและก็พลังของตัวมันนะครับ ที่ผมก็ชอบมากๆ ถึงแม้ว่าจะน่าเสียดายไปหน่อย ที่เขาไม่ได้เล่าเกี่ยวกับตัวมันเยอะ ก็ไปหาข้อมูลเพิ่ม ก็น้อยอีกตามเคย ตามสไตล์ของภาคนี้ ก็เป็นสัปดาห์ที่ผมคิดว่าน่าจะได้พักนิดหน่อยนะครับ หลังจากลุยคลิป 20 นาทีมารัวๆ คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ และก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่วรชิต ผู้สนับสนุนหลักของช่อง และคุณอาสเควิส กับคุณซุสโคอาซีเคด้วยนะครับ Super Thanks ทุกบาททุกสตางค์ผมจะนำไปปรับปรุงผลงานให้มีคุณภาพมากขึ้นต่อไป สุดท้ายผมก็ต้องขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์ให้ผมเอาชนะอัลกอริทึม YouTube เพื่อให้ทุกคนได้เห็นคลิปของผมมากขึ้น และก็ช่วยผมกดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน และก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ